เล่งนี้อยู่แล้ว
วันหนึ่งกูงีบเลย
รออยู่รออยู่นี่รออยู่รออยู่รออยู่
ครับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ
แอ สวยปะมด ไหนสวยวะไม่เห็นมีใครตายเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยเฮ้ย กูตายไง นี่ไม่มีใครตายนี่ดูเฮ้ยได้ปลาว่ะ เฮ้ยต้องเอา Sinestrea มาลองละ เฮ้ยอะไรคนที่ห้าลิเลียหมาบ้าค่ะ
เออ
แล้วก็คนเลี้ยงหมาบ้ามาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยสามคนเนี่ย
เอลสวย
ได้เวลาโชว์ความ
ชอบเลยเนี่ยไอตัวแบบขาตายเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย
เชียบได้เล่น
ถ้ามันไม่เกรียนนะ
ป่านานแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวเราแดนแบกหน่อยนะแดนนะเออ แบกหน่อยนะแบกอีกเกม
แบกที่ กูแจกเนี่ย
ดูโล Sinestrea เราอะแดน
บอกให้นะว่าตัวมึงแพ้ทางกูชิบหายเลย
เออ อ้าว
เอาตายตายนะตายจะตายหมดแล้ว
เออ ฮึบ คลิปกลางหว่างเจี๊ยบ เฮ้ยกูเอ้ย
เฮ้ยป่าไม่ช่วยเลย
เฮ้ยกูปิงกูปิงอย่าเพิ่งกูปิง
อ๋อยังไง
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้เน็ตเน็ตเน็ต เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ได้ดิเพื่อน
เอา
ตาย
เออได้ first blood คุ้มคุ้มแหละได้ first blood อะ
กูเริ่มเข้าใจความรู้สึกแดนนะอย่าเปล่าช่วยกูกำลังตีกลางเลย
นี่ไงนี่ไง
แป๊บนึงบนใจเย็น
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแหละ เออมันป่าไม่ช่วยวะยังป่าแม่งยังฟาร์มอยู่ไอ้เหี้ยป่าไม่ช่วย
เนี่ย ชิบหายละเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ได้ไม่ออกกัน หรอก
เรียบร้อย
เออป่าทำอะไรอ่ะ
เออ
หนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดยังไม่ออกจากป่าเลยโดนแล้ว
เอว มาดิมาดิ เฮ้ย
เออผมว่า
นี่นี่นี่ตอดตอดตอด เยอะนะน่ะแดนหุย กูเอ้ย เอ้ย
เอ้ยทำไมอ่ะดีดีดีเอาดิ
ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> กูลืมไปกูมันไม่มีสแต็ก เอ้ย
นี่
ให้กูโชว์หน่อยแดน
เป็นไง อ๋อตัวดีตัวดีโอเคเดี๋ยวไปตายนะเดี๋ยวไปตายนะ
เออ ไม่ต้องไอ้เดี๋ยว มึงก็มีร้อยวิธีโชว์ไอ้มึงเลือกเสียง
<laughs> ต้องอ่ะ
ที่อันตีมันทำอะไรนะมัน เออ ปึ๊บปึ๊บอืมอืมอืมอ่ะ โอเค
เอาตัวทีผมไม่ตั้งใจ
เฮ้ยช่วยกูด้วย เฮ้ย
ไม่ตั้งใจแต่กูกดคิวอย่างเร็วอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยชิบหายกูเพิ่งกดเฮ้ยกูกดอะไรเนี่ยกูเพิ่งกดอมตะ ชิบหายแล้วแดนเอลสูเลงกูละเอลสูเลงกูแบบปี๊ดปี๊ดปี๊ด
เดี๋ยวผมมากดเลย เออเอ้ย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 มาทางนี้ทำไม
เฮ้ยมันมามันมาเจ๊กเก๊กมาลิงลพบุรี แดนแดนลิงลพบุรีมาแดน ช่วยกูด้วยเอ้ยไอ้เหี้ยปลาฟ้ากูไปแล้ว
ช่วยอะไรเนี่ยไปเดินบวกกันนี้อยู่
ทีม ทีมทำอะไรอยู่เนี่ยโอ
ทีมไม่ช่วยเลยโอ้
้ โอ้แล้วแบบโอ้ตายแล้วมันโทษกูอีกดูดิเงินกูอ่ะ
แต่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินแบกได้
เฮ้ยเฮ้ยมานี่มา ฮึบฮึบฮึบ ทำอะไรวะ ฮึบ
เอาลิงลบบุรีลิงลบบุรีลิงลบบุรี
เอาดิแดนวิ่งไปดิ
ยี่วิ่งอยู่กูวิ่งอยู่นี่กูเป็นเดอะแฟตจริงวะนี่ทำไมวิ่งช้าจังวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย หลังหลังหลัง เออ
เออโอเคหนีดีกว่าหนีดีกว่าผมว่า
ไอ้เหี้ยโอ้อันติลม ไอ้เหี้ยบัฟฟ้ากูก็ไม่ได้ ตีมันก่อนเลย
เออมีคนรีให้โอ้ขอบคุณมากมึงจะรีทำไม
เอ๊ะ
เออแต่ขอบคุณไว้ก่อน
เอ๊ะมันมามันมาแน่เลยว่ะกูสัมผัสได้ว่ามันแบบมาโซนตอนนั้นไงกูว่าละเฮ้ย
อ่าตายเออโอ้แย่
ไอ้เหี้ยกูกดไม่ทันชิบหายละ เหี้ยกูต้องฟาร์มไงให้มันรวยเนี่ย
แท็กแท็กแท็กอย่างเดียวเลย
แท็กเดียวใช่ไหมเชฟลับ
เออ
นั่นแหละความลับของผมอะ
จริงๆก็
อีก
แบบไม่จำเป็นต้องสงสารใครใครเงินไม่ทันก็ปล่อยแม่งไป
มันจำเป็นใช่ไหมแดน
ถือว่ามันพลาดเองที่มันเล่นช้า
เราแบบแท็กแล้วเราแบกใช่ไหม
ใช่มันจำเป็น ใช่
ไม่ได้เอาไปแจก
ถ้าเบรกได้นะ
แต่กูนี่น่าจะเอาไปแจกเฮ้ยกูทำอะไรเนี่ย
ตายตายตายนี่ไงตัวมันแพ้ทางแดนหมดเลยตอนเนี้ย
แป๊บนึงนะแดนกูขอเข้าป่านะ
ได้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 
บวกกันแล้วนะ
น้อยเวนนี่
กูหิวคิวมานี่ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเดิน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 
อ่า
เออโอเค โอเคโอ้คิวแรกเฮียกว่าจะได้เอาละกูตี dark ละ แค่นี้ฉันก็ตี dark ได้สบายใจแล้ว
เอ้ยอ้าวอ้าวไม่มีใครเอ้ยแต่ละคน เล่นเป็นไหมเนี่ย มันไม่กันให้เดนเลยเดนว่ามันจะกันป้อมให้เดนอ่ะ
เออแดนแทงป้อมอะไรเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้โคตรชิวด้วยว่ะ
เออแย่แล้วแย่แล้วชิวอะไรมันตายอ่ะตายโอไปแล้วรออยู่รออยู่รอ
เฮ้ยแดนล่อล่อล่อมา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  เออล่อล่อมา
รออะไรวะ
ล่อมาล่อมา
รออะไรวะ ไม่มีใครเล่นด้วยซ้ำโมโม
เอ้ยนี่ไงเนี่ยเราไปไงเห็นปะเลือดเราพร้อมละของพร้อม ไอ้แดนไกลเกินมึงก็ไกลเกิน
ผมมัน ไม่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 ตัวเดนต้องเล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
วันหนึ่งกูงีบเลย
รออยู่รออยู่นี่รออยู่รออยู่รออยู่
ครับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ
แอ สวยปะมด ไหนสวยวะไม่เห็นมีใครตายเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยเฮ้ย กูตายไง นี่ไม่มีใครตายนี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
น่าจะลงล่างเยอะ
โอ้นี่จ๋า ไอ้
เออ
อาที่เกิดสกีโอ้ยจะเตะจะแตกจะแตกจะแตกน่าจะอันตีมาเลย
เฮ้ยใครก็ได้แทงหน่อย
เออเดี๋ยวกูเองก็
จะบวกใช่ไหม
ไม่ใช่ละ
จะบวก
บอกได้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 
บอกบอกกูด้วย ไม่บอกกูจะไป กูจะไปเข้าป่าอ้าวแดนจะตายนะ ว้ามาว้ามา
ไม่ตายหรอก เออ
ปึ๊บเชียว skill กู ลิงอยู่ไหนวะ
ตายก็ตายไอเอลสูมันแรงขึ้นเพราะมันบัฟเนี่ยนะไอต้นตีนเนี่ยตัวขี้โกงชิบหายเลย
พี่ อย่าบัฟไอ้เทียวถอยมาเทียว เทียวซับไม่ได้อยู่ด้วยมึงตายแล้วน่ะ ถอยมาพี่
อืมมาแล้วโอ้ย
กูต้องการฟ้าเว้ยขอบัฟฟ้าได้ไหมเมื่อกี้พี่ กูขอเฮีย
ปิด รับมาฟ้ามาเลยมา
สวยกูลังหมดอะตอนนี้เอ้ยเฮ้ยทางสะดวกทางสะดวกลิงอยู่บนลิงอยู่บน ฝากบนด้วยแล้วกันนะแดน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ได้
พี่ตีดาก่อน ชิปหายละ เฮ้ยแดนกูต้อง กูต้องช่วยเพื่อนละถอย
อืม
ถอยมา โอโอเค มึง
จริงๆเมื่อกี้โอ้ช่างมันเถอะ
บายบาย
แดนอะเคลียร์บนได้เว้ยแบบโดยลิงไม่ต้องตีให้มันแตก
เฮ้ยวอร์ดมันอยู่ไหนวะเฮีย ฟันฟันยังวะ เฮ้ยชิบหายละกูจะไปละบนหรือไปล่างดิ
damage ไม่พอ
มาแล้ว อะไรแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้แต่แต่แต่
แล้ว
แต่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  เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ
มาละเอากูไปละ คุย
สวยมากผมมด
อยู่แล้วแดนพระเอกต้องมาตอนแบบ
ผมมดรู้แล้วใช่ไหมว่ามันรี skill ทั้งหมดเลย
อ่าเรารู้สึกแบบสำหรับเราโอเคนะเราไม่ได้เล่น Sinestrea บ่อยแล้วไงก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรตอนแรกเหมือนเล่นตัวละครใหม่แหละ
แต่มันเล่นตัวละครใหม่เลยเว้ย
เออให้ดูดเลือดแบบ
ทำไมมันไม่ทำแยกไปเลยวะไม่เห็นเข้าใจเลย
ไม่ดูดเลือด แบบ
ไม่ดูดเลือดเลยแต่ว่าเออ
เออแบบ ตัวที่ไม่ดูดเลือดแล้วอ่ะกูจะเจอลิงไหมวะ
เอลสูมันปักบอดโง่จังวะหมายถึงว่าแบบ
เอาเนี่ยกูกูกูเป็นป่าเนี่ยกูป่าตีป้อมละ
ไม่มีใครไปเคลียร์ว่ะ โอ้
เฮ้ยลิงเจี๊ยกลิงเจี๊ยก
ลิงจักเย็กรักจริงๆ
เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยลิงอยู่กลางเหรอใช่ไหม
ใช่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 อยู่กลางอยู่กลาง
กู warp ละเฮ้ยมันเห็นกูไหมเนี่ยถ้าเรา warp ตอนที่เราล่องหนอยู่อะ ไม่รู้อะกู warp ละไม่รู้ดิแบบ
ต้องรักบาบาบาโปรโมทว่ะว่าเดี๋ยวมันจะเอาแล้วเมื่อกี้
เอาไปเลยเอาไปเลยเราคิดว่า <laughs> เราแดนน่าจะมีประโยชน์กว่าเราอีกอะ
ไอ้เหี้ยกูเล่นยากจัดเลยนะหมายถึงว่าแบบตัวละคร
เฮ้ยลิงลิงลิงเราเข้าจังหวะสองลิงเราเข้าจังหวะสอง นั่นไงว่าละเอ๊บเอ๊บ
โอ้
เอ๊บเอ๊บเอ๊บเฮ้ยอัมตี
ย
เฮ้ย ไป
สวยโปรโมทสวย นี่กูตัวเปิดเลยนี่หว่าเราเราไม่มีตัวเปิดอะ
ไอ้เอ้ยเอ้ย
เราไม่มีตัวเปิดไป
มาฟ้าเอ้ยเอ้า
ประเด็นเนี่ย
เชี่ย ทำอะไรเนี่ย ปุ๊บ
นี่ไงเทลเปิดแล้วเทลเปิดสวยมากเทล
เฮ้ย
เอ๊ะ
ตัวที่เปิดเป็นตัวอื่นไม่ได้นี่ไม่ใช่มึงอ่ะ
ไม่หมายถึงมันตีเปิดไงผมว่าเดินกลับว่ะ
กูมาพี่ไม้ไม้
เดี๋ยว
ใครเข้า
เดินไม่มี skill เดินไม่มี skill เล่นไปได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่นึงโอ้ไอ้เหี้ยกูไอ้ทันเอาเลยแดน
ไม่เป็นไรกูจัดการเอ
สวยสวย เฮ้ยระวังระวังระวังเอเลอร์ระวังเอเลอร์มันมี
ง
ulti มันมี ulti
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชิบหายแล้วมันโดดสามไหมล่ะเฮ้ยโอเค
ให้มัน ulti ไป
เฮ้ยโอเคมันสับไม่โดนแดนสวยสวยสวยเออสวย
อื มกระจอกมากนะพวกมึงเนี่ยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูขาดสี่ตัว
เดี๋ยวกูรอให้มึงล้านเนี่ย
กูคือ Sinestrea เวอร์ชันร่างขอทาน
ชนิดเสียขอทาน
เออเหี้ยไม่ไหวแล้ว
จะจนจังวะเอ้ยจนจังวะเฮ้ยกูกูสิบห้าคิวอยู่คนเดียวนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูดิมึงฆ่าเฮ้ยนี่มันโอกาส
เอ้ยผมมด
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรกูเห็นอะไรสักอย่างอะไรแดนอะไร
เอ้ยเห็นดูกูปะ
เอ๊บเอ๊บเอ๊บกูตีป้อมกูตีป้อมไปละไปละไปละ
ได้คราวนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
เอามันเหรอเฮ้ยเอาจบได้
จบได้ก็แย่แล้วไม่ใช่
เฮ้ยแดนเอาเฮียมึงตายแล้วเหรอ
กูโดนมันกี้ทีเดียวตายเลย
ไอ้เหี้ยกูตกใจกูนึกแบบ
มีเป็นหลวงเรามาแล้วฮีโร่ฮีโร่
ชิบหายโอ้โหมันตีเยนห้าสักแบบ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชิบหายจะตายไหม
แดนเนี่ยฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้ว
ฮีโร่ฮีโร่
โอ้ยฮีโร่จะตาย
เจเป็นฮีโร่ฮีโร่
โอ้
เออชิบหายชิบหายเฮ้ยเฮียป้อมกูต้องตี
กูจะตาย
เฮ้ยเอ๊บไอ้เชี่ยเอ้ยผลักขี้ไม่ทัน
มันต้องอันนู้นอ่ะแดนต้องแบบ จริงๆเออแฟดแม่ง้ดีกว่า
โอ ย เฮ้ย โอ้โหเด็ด ชิบหายละเด็ด
อ๋อไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะได้แค่นี้แหละ
แต่ไม่ได้ใช่ไหมถอยถอยถอย
ได้แค่นี้แหละได้แค่นี้ไม่เป็นไรเดินตัวโบกอยู่ละ
โอเคตตัดต่อไป
เออ น่าจะตายหนึ่งนะเฮ้ยเกือบตาย
เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย มันไม่กลับว่ะแดนมันจะมันจบเลยว่ะ
ไม่มีแรง เดี๋ยวนะเดินต้องงออาร์ติเอาว่ะเออกูเคลียร์คลิปหมดสุดกำลังกูแล้ว
โอ้โห
โอเคนี่นะโอ้โหมากูแหวกเองมา
เอาเลยแดน ใช้พลังของแบ็คแฟตแดน ใช้พลังของแบ็คแฟต
หนึ่งต่อห้าไอ้เหี้ยมือ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย double kill โอเค
โอ้โห
เฮ้ยเกิดได้เกิดได้เกิดได้
ไม่ทันว่ะ
จะบวกกันแล้วเหรอกำลังไปกำลังไป
เออ สวยแตงหนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่ง
เอ้ยกำลังไปครับ
มาดิมาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินระวังระวัง
มาดิกูมีของสับหมดแล้วเนี่ย
ระวังด้วยมันมันจะมันจะจ้องจะเล่น
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
carry อยู่อะ
มันน่าเออเราต้องปกป้องเทลเราต้องปกป้องเทล
จบจบจบอืมอันตีละอืมอืมอืมเอ้ย
เดี๋ยวเดินข้ามมาเองไอ้แค่นี้เออ
เอ้ยตีป้อม ตีป้อมตีป้อม ตี เฮ้ยตีป้อมดิ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรทำไมตายกันหมดอ่ะ
เฮ้ยไม่ตีป้อมเหรอ กูกูตีป้อมจนตัวตายเลยเนี่ยแดนเกิด ไถ
เออเนี่ยกู
ชิบหายละ เอ้า
เฮ้ย มึงดูดิโฟมดมึงดูเอลสูออกของโง่ๆอย่างนั้นอ่ะ แม่งแรงชิบหาย
ดับแดงสองอัน <laughs> มันตีสองทีไอ้เหี้ยกูตายเลย
เออมันตีกูทีเดียวแม่งสองพันห้าไอ้เหี้ยตีธรรมดาด้วยนะไม่ใช่
อืม
skill อ่ะ
ถอดบทหน่อยครับอย่างน้อยกูขอ buff อะไรติดตัวสักนิดหน่อยก็ดี ชิบหายแล้วแดนเยน่าโดน เยน่าถอย
เออ
มึงลึกเกิน เชี่ย
น่าจะต้องขายรองเท้าทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอเคกูกลับไปก็ได้
มด มดถอยได้ไหม
ได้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 ครับ
ถอยไม่ได้ก็ ผมว่าก็ต้องตายแค่นั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเดินดันคลิปสูงซ้ายทีนี้
กำลังไปแดน
โอเค
ถึงกูไปกูไม่รู้เอ้ยกูดันคีบดีกว่านี่แหละอย่างน้อยเป็นประโยชน์สุดท้ายของฉันน่ะ
ดูถูกแล้วประมดทำถูก
มาเนี่ยกูมันต้องมีตัวกลับบ้านสักตัวหนึ่งแน่นอนแล้วกูจะฆ่ามัน
อ้าวไอ้เหี้ยเคียวกูไม่ได้ใช้โอ้โหสับสับสับทำไมวะ
มามามาต้องมีตัว สักตัวเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอเค โอเค โอเค
ฮึบ ฮึบเอ้ยเอ้ย
โอเค
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปกันละไปกันละไปประมด
เฮ้ยช่วยด้วยพี่จ๋า
กันละไป
พี่ช่วยด้วยพี่
พี่ไปอยู่เหี้ยพี่เดินช้า
เฮ้ยพี่ช่วยด้วยผมกลัวพี่อ่า
มาแล้วน้องไม่เป็นไรน้องน้องทำสุดความสามารถฮะกูจะตาย
ไอ้เหี้ย
เยี่ยมันแรงไงวะ
จบเลยไหมครับ
ถ้าไม่ได้อีกก็เลิกเลิกเลิกเล่นเกมเหี้ยนี้ทีมเรา
จบเลยตีป้อมไอ้แดน carry โดน
เออนี่กูตีอยู่เนี่ย
ชิบหายละ carry ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแดนตีป้อมละ
สวย เฮ้ยเหนื่อยจังเลย
อะไรของแม่งวะ เหนื่อยจังวะ
เฮ้ยฝั่งมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ฝั่งมันไม่เท่าไหร่เว้ยแต่เราไม่เท่าไหร่ยิ่งกว่า เราแม่งสามตัวบาทอ่ะกูแม่งเคลียร์คีปกูแม่งทำทุกอย่าง เหลืออย่างเดียวเนี่ยกูนุ้นละป้อนอาหารให้มันละ
มึงฆ่าไปยี่สิบสามตัวไอ้เหี้ย